สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AVP Force Hub ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับคุณสมบัติของ BeiBen V สาม อย่างละเอียดและครอบคลุมทุกมุมมองเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนที่สุดเกี่ยวกับรถบรรทุกรุ่นนี้ BeiBen V สาม เป็นหนึ่งในรถบรรทุกที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์ การขนส่งระยะไกลหรือการใช้งานหนักในงานก่อสร้างด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยการออกแบบที่แข็งแกร่งและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทำให้ BeiBen V สาม กลายเป็นตัวเลือกที่ได้รับการยอมรับจากผู้ประกอบการและนักขับทั่วโลก วันนี้เราจะพูดถึงรายละเอียดอย่างลึกซึ้งตั้งแต่เครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังระบบช่วงล่างความปลอดภัยเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารการบำรุงรักษาและองค์ประกอบต่างๆที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน เริ่มต้นจากหัวใจของ BeiBen V สาม นั่นคือเครื่องยนต์เครื่องยนต์ของ BeiBen V สาม ถูกออกแบบมาเพื่อให้กำลังและแรงบิดที่สูงเหมาะกับการใช้งานในสภาพถนนที่หลากหลายและการบรรทุกหนัก โดยเครื่องยนต์รุ่นนี้มีระบบการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ อีกทั้งยังมีระบบเทอร์โบชาร์เจอร์ที่ช่วยเพิ่มแรงดันอากาศเข้าเครื่องยนต์ ทำให้การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วและแรงบิดมาอย่างต่อเนื่องในรอบเครื่องที่ต่ำ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการใช้งานในพื้นที่ที่ต้องการแรงลากหนัก ระบบกรองอากาศได้รับการออกแบบให้สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้อย่างสะอาดและยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ ต่อมาเป็นระบบส่งกำลัง BeiBen V สาม มาพร้อมกับเกียร์ที่มีหลายระดับให้เลือกใช้ตามลักษณะงาน เกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดาต่างมีการออกแบบมาให้มีความทนทานและเชื่อถือได้ โดยเฉพาะเกียร์ธรรมดาที่มาพร้อมกับกลไกที่แข็งแรงสามารถรับแรงบิดสูงได้ดี การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างราบรื่นและมีความแม่นยำช่วยให้การขับขี่ในสถานการณ์ต่างๆเป็นไปอย่างราบรื่นและไม่ทำให้เครื่องยนต์สะดุด ในขณะเดียวกันระบบเกียร์อัตโนมัติได้รับการปรับจูนมาเป็นอย่างดีเพื่อให้สามารถสลับเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองต่อการเร่งความเร็วได้ทันที ระบบช่วงล่างถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ BeiBen V สาม เหนือกว่าในหลายๆรุ่นที่แข่งขันกันในตลาดระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาให้สามารถรับน้ำหนักได้มากและกระจายน้ำหนักได้อย่างเหมาะสมช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนที่ขรุขระ ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างสบายและลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ในระยะทางไกล ระบบการสะเทือนหน้าและหลังทั้งคู่ถูกพัฒนาให้มีความทนทานต่อการใช้งานหนักและมีส่วนช่วยในการควบคุมรถให้แน่นขึ้นในขณะเดินทางด้วยความเร็วสูงหรือต้องเลี้ยวโค้งอย่างฉับพลัน ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม BeiBen V สาม จึงมาพร้อมกับระบบเบรกที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นเบรกแบบจานหรือระบบเบรกที่เสริมแรงเบรกเพื่อให้การหยุดรถเป็นไปอย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีระบบ เอ บี เอส เพื่อป้องกันล้อล็อกเมื่อเบรกกระทันหัน ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมทิศทางของรถได้ดีขึ้น ระบบเสริมความปลอดภัยอื่นๆ ยังรวมไปถึงถุงลมนิรภัยสำหรับคนขับและผู้โดยสารเพื่อช่วยลดแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ระบบเตือนการชนด้านหน้าที่สามารถตรวจจับวัตถุขณะขับขี่ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวที่ช่วยปรับแรงเบรกและแรงบิดเพื่อให้รถสามารถทรงตัวได้ดีในขณะเข้าโค้งหรือขับในสภาพถนนลื่น ภายในห้องโดยสารของ BeiBen V สาม ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายของผู้ขับขี่และผู้ร่วมทาง โทนสีและวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกหรูหราและทนทาน เบาะนั่งมีการรองรับแรงกดได้ดี ลดอาการเมื่อยล้าในระหว่างการเดินทางไกล แผงคอนโซลถูกจัดวางอย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงปุ่มควบคุมต่างๆ ได้อย่างง่ายดายระบบเครื่องเสียงและระบบความบันเทิงได้รับการติดตั้งให้รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Bluetooth ยู เอส บี และช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เพื่อให้คุณสามารถฟังเพลงหรือรับสายโทรเข้าออกได้อย่างสะดวก โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนหน้าจอแสดงผลข้อมูลรถมีความชัดเจน และสามารถแสดงข้อมูลหลายรูปแบบทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันตรวจสอบแรงดันลมยาง และการแจ้งเตือนต่างๆ ในด้านเทคโนโลยี BeiBen V สาม ไม่ทำให้คุณผิดหวังมีการติดตั้งระบบนำทาง GPS ที่สามารถกำหนดเส้นทางและแนะนำเส้นทางที่เหมาะสมตามสภาพการจราจรจริง ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สายช่วยให้คุณสามารถรับสายและส่งข้อความเสียงได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย นอกจากนี้ระบบช่วยจอดยังเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มีประโยชน์เมื่อคุณต้องจอดในพื้นที่แคบหรือพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น การบำรุงรักษา BeiBen V สาม ถูกออกแบบมาให้ง่ายและไม่ยุ่งยาก การเข้าถึงชิ้นส่วนที่ต้องตรวจสอบเป็นประจำทำได้สะดวก ทั้งไส้กรองน้ำมันไส้กรองอากาศและจุดตรวจเช็คของเหลวต่างๆ ช่วยให้คุณสามารถดูแลรักษารถได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ คู่มือการบำรุงรักษาระบุระยะเวลาและระยะทางที่ควรจะทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อให้เครื่องยนต์และระบบต่างๆทำงานได้อย่างยาวนานและปลอดภัย ในด้านประสิทธิภาพการใช้งาน BeiBen V สาม สามารถรองรับการบรรทุกที่มีน้ำหนักมากและมีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ ด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มการเผาไหม้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้คุณสามารถประหยัดต้นทุนเชื้อเพลิงได้มากขึ้นในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง การเดินทางไกลหรือการใช้งานในพื้นที่ห่างไกล รถบรรทุกรุ่นนี้ยังคงให้คุณสมบัติที่มั่นคงและเชื่อถือได้ มาดูฟีเจอร์เสริมอื่น ๆ ที่มีใน BeiBen V สาม เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ช่วยคงอุณหภูมิภายในห้องโดยสารให้เหมาะสมตลอดการเดินทางโดยไม่ต้องปรับบ่อยครั้ง ระบบไฟส่องสว่างแบบเลดที่ช่วยให้การขับขี่ในเวลากลางคืนชัดเจนและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงไฟตัดหมอกที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนแรงดันลมยางที่สามารถตรวจสอบแรงดันของยางแต่ละเส้นแบบเรียลไทม์ช่วยลดความเสี่ยงจากการยางแตกหรือการสึกหรอที่ไม่สม่ำเสมอ นอกจากนี้ใน BeiBen V3 ยังมีตัวเลือกอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเพื่อรองรับการใช้งานเฉพาะทาง เช่นการติดตั้งเครนท้ายเพื่อใช้งานด้านการขนย้ายวัสดุขนาดใหญ่ ระบบยกพื้นแบบไฮดรอลิกสำหรับการขนของที่ต้องการยกขึ้นลงบ่อยๆ หรือแม้แต่ตัวถังที่ออกแบบมาเป็นพิเศษตามความต้องการของลูกค้า เช่นตัวถังแบบคอกสูงตัวถังปิดทึบหรือแบบพื้นเรียบสำหรับงานขนส่งทั่วไป ความยืดหยุ่นนี้ทำให้ BeiBen V3 เป็นรถบรรทุกที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายประเภทและอุตสาหกรรม สำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความสะดวกสบายเพิ่มเติม BeiBen V3 ยังมีระบบควบคุมด้วยพวงมาลัยแบบ Power ที่ช่วยให้การเลี้ยวและควบคุมทิศทางทำได้ง่ายขึ้น แม้ในขณะบรรทุกหนักระบบ Cruise Control ช่วยให้คุณสามารถตั้งความเร็วคงที่ในระยะทางไกล ช่วยลดความเมื่อยล้าของเท้าและช่วยประหยัดน้ำมันเมื่อต้องเดินทางบนทางด่วนหรือถนนโล่งยาว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันช่วยให้คุณสามารถออกตัวได้อย่างมั่นใจโดยไม่ไหลถอยหลัง สิ่งที่ทำให้ BeiBen V3 โดดเด่นคือความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาของรถบรรทุกในระดับเดียวกัน คุณจะได้รับทั้งสมรรถนะความปลอดภัยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในตัวเดียวกัน ซึ่งเหมาะสำหรับทั้งผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ผู้ขับขี่มืออาชีพ และแม้กระทั่งผู้ที่ต้องการรถบรรทุกไว้เพื่อธุรกิจครอบครัว สรุปแล้ว BeiBen V3 ไม่ใช่เพียงแค่รถบรรทุกธรรมดาแต่เป็นรถที่รวมเอานวัตกรรมความทนทานและการออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงไว้ด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะใช้ในการขนส่งสินค้า การทำงานในไซต์ก่อสร้างหรือการขนส่งระยะไกลรถบรรทุกรุ่นนี้สามารถรองรับทุกความต้องการได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณเข้าใจคุณสมบัติของ BeiBen V3 มากขึ้นอย่าลืมกดติดตามช่อง AVP Force Hub เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า